นี่จะบอกว่านี่ขนาดยังไม่เลือกตั้ง
ครับ
ยังไม่สู่ สนามเลือกตั้งแต่ถ้าสู่สนามเลือกตั้งนะครับพี่ก๊อฟทำนายได้ไหมว่าใครจะเป็นจำเลย มากที่สุด
ครับก็ต้องเป็นท่านนายกประยุทธ์นี่แหละฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าจำเลยเลือกตั้งครั้งนี้คือพลเอกประยุทธ์เพราะ
ครับ
ทันทีที่โหมดยุบสภาและมีการสมัครสสปราศัยซึ่งวันนี้ก็ปราศัยแล้ว
ใช่ครับ
จะไปด่าพลเอกประยุทธ์ไหม
ด่าแน่นอน
แน่นอน
ครับ
นะฮะไม่มีใครชมพลเอกประยุทธ์หรอกเพราะเขาจะแย่งสสกัน
ครับ อืม
ธรรมดาเลยนะ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยครับ ท่านอยู่มา9 ปีจะ 9 ปีนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ผมนับไม่ใช่ว่าความเป็นนายกนะนับตั้งแต่ท่านยึดอำนาจ
ครับตอนเยี่ยมหน้าเข้ามาก็22พฤษภาจะถึงอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับจะถึงอยู่แล้วอีก
ครับ
2-3 เดือนนะ
ครับ
ก็จะถึงที่บอกว่าต้องนับตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเมื่อ 22 พฤษภา 2557 เนี่ยนะท่านยึดอำนาจถือรัฐาธิปัตย์
อืม
นะคือถืออำนาจสูงสุด
ครับ
นะครับเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนผันจากหัวหน้าคสช.เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ในเดือนมิถุนายน
ใช่ครับ
ครับก็ประมาณนั้นนะฮะซึ่งจะบอกได้นะครับว่านี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองเวทีปราศัยเนี่ยโอ้โห ไม่มีใครหรอกครับเวลาปราศัยตึงคน จะนิ่มนวลแบบนี้หนักกว่านี้นะ
หนักกว่านี้ครับหนักกว่านี้ครับ
ครับไปสรุปประเด็นการปราศัยนะ เราพบฝ่ายค้านปราศัย12ประเด็นอะไรบ้างครับ
ครับพรรคเพื่อไทยนะครับก็จะเน้นไปที่เหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพูนะครับ
ครับ
ซึ่งไปโยงถึงเรื่องยาเสพติดแล้วก็มองว่ารัฐบาลชุดนี้แก้ปัญหาล้มเหลวนะฮะมีเรื่องน้ำท่วมมีเรื่องการจัดสรรงบที่ไม่เป็นธรรมการทุจริตทั้งต่อตัวเองและพวกพ้องนะฮะพรรคก้าวไกลครับเน้นไปที่การบริหารเศรษฐกิจที่ล้มเหลวการกระจายอำนาจการทุจริตนะครับพรรคประชาชาติฮะ
ครับ ครับ
มีเรื่องทุจริตรถไฟฟ้าสายสีส้มและการให้สัมปทานป่าไม้กับนายทุนนะครับแล้วก็พรรคเพื่อชาติเน้นเรื่องเศรษฐกิจที่ล้มเหลวนะครับแล้วก็พรรคที่เหลือนะครับมีบ่อนการพนันนะฮะการให้ต่างด้าวซื้อที่ดินบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวครับเน้นเรื่องเศรษฐกิจเพราะตอนนี้ปากท้องสำคัญ
ครับ ใช่เพราะที่เน้นเศรษฐกิจเพราะท่านนายกเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไงนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ที่โฟกัสหน่อยก็คือคุณโร
ครับ
มรังสิมันต์โรม
ใช่ครับ
นะไปแฉไปพูดถึงเรื่องสวอ
ครับ ครับ
นะแล้วสวอนี่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับพลเอกประยุทธ์ล่ะ
ก็คือว่าสวอเนี่ยเคยไปถือหุ้นบริษัทแห่งหนึ่งนะครับซึ่ง
ครับ
เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็ไปปลูกสร้างอาคารที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติปัจจุบันเนี้ยนะครับ
ที่ตั้งพรรคนะอ๋อเป็นของเคยถือ
เคยถือครับแล้วก็ได้ขายหุ้นออกเนี่ยตอนปี 62 ครับ
ฮะ ปี 62 นะขายไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็
แต่ เขาก็บอกว่าก็น่าจะยังมีความเกี่ยวพันนะครับเพราะว่าลูกเนี่ยยังถือต่อมานะครับ
ครับ แล้วท่านนายกตอบว่าไงฮะเรื่องสวอ
ท่านนายกเรื่องสวอเนี่ยตอบแต่เรื่องเกี่ยวกับกระบวนการออกหมายจับนะครับซึ่งคุณโรมเนี่ยเขาก็มาแฉด้วยว่าตอนแรกขอหมายจับแต่ศาลเปลี่ยนเป็นหมายเรียกนะฮะตรงนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้มีการช่วยเหลือกันนะครับ
อ๋อ ที่เขาต้องซักเพราะท่านนายกเป็นประธานกตล
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่า ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยฮะในช่วงอภิปรายเนี่ยตอบโต้ดุเดือดนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ชี้แจงธรรมดาอย่างเดียวตอบโต้กลับโยนไปสมัยท่านเนี่ยเห็นไหมผมไม่ติดคุก
ใช่ครับ ครับ
ไปดูสิใครกี่คนติดคุกก็ต้องบอกว่านั่นเลยนะครับต้อง อะไรฮะ เป็นบรรยากาศที่ดูเดือดท่านนายกก็ไม่ธรรมดานะจะไปแบบแต่ว่าเวลาออกมายิ้มนะ
ดูเดือดครับ ใช่ครับ ยิ้ม
ยิ้มนะครับเพราะเขาเนี่ยทุกคนนะทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่ชี้แจงเขาต้องเอาคลิปนี้ไปวันเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับที่บอกเนี่ยเมื่อกี้ที่ดูไฮไลท์สิ่งหนึ่งเนี่ยคุณพิธาบอกว่าต้องทำการเมืองให้ดี
ครับ
โดยการที่ปิดสวิตช์3 ปอ
ปิดสวิตช์3 ปอเลยนะฮะ
ในการอภิปรายเอา
เอาทหารออกจากการเมืองแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยครับ
ครับ ครับน่าจะเป็นคำอภิปรายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะ เพื่อไทยไปอภิปรายถึงหลานพลเอกประยุทธ์เยอะนะฮะคุณจิราพรสินธุไพรว่าไงครับ
ครับ ครับคุณจิดาพรเนี่ยบอกว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลค่ายนะฮะ
ไม่ไกลค่าย
จากการอาศัยอยู่ในค่ายทหารไปเปิดบริษัทส่วนตัวในชื่อ Contemporary นะฮะ แล้วก็ได้รับงานประมูลของรัฐซึ่งส่วนใหญ่เป็นงานของกองทัพนะครับ
นะครับ
แม้จะย้ายออกจากค่ายในปี59แต่ยังประมูลงานของรัฐอย่างต่อเนื่อง
ก็บอกว่าบริษัทดังกล่าวมีผลประกอบการขาดทุนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2557 กับได้รับการประมูลโครงการรัฐ3โครงการ28ล้านบาทไม่เยอะนะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ขาดทุนนี้มันเกี่ยวอะไรกับการประมูลไม่ได้ป่ะ ก็ไม่ใช่นะแต่ต้องอธิบายว่าการประมูลนั้นมีการทุจริตล็อกสเปคยังไง
ไม่ใช่ครับ อืม
นะแต่ก็บอกว่าถามโครงการนั้นเป็นโครงการของกองทัพนะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรถ้าเขาทำดี
ครับ
ปัญหาก็คือว่าการใช้ ที่พักเป็นที่ตั้งบริษัทนี้คือ
ใช่ครับ
ความไม่เหมาะสม
ครับ
นะความไม่เหมาะสมผิดกฎหมายไหมคงไม่ผิดแต่มันไม่ผิดแหมผิดมารยาท
ครับแต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ไปตามดูว่าคู่เทียบที่มายื่นประมูลร่วมกันเนี่ยเป็นใครคือบางทีก็เป็นห้องแถว
นะครับ ครับ เป็นใครครับ
อะไรพวกนี้นะฮะเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะอย่างนี้มันเข้าข่ายฮั้วหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ต้องพิสูจน์
ครับครับ
นะครับคุณจิราพรต้องบอกว่าต้องถามว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเอาเงินที่ไหนไปทำแบงก์การันตีหลานนะไม่ใช่พลเอกประยุทธ์หลานเนี่ย
ครับ ครับหลานใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยตอบนะฮะถ้าไม่ตอบนะฮะก็แสดงว่าการได้งานครั้งนี้เป็นเพราะนามสกุลจันทร์โอชา
แต่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ตอบชี้แจงนะแต่บอกว่าคนละคนกัน
นะครับ ไม่ได้ตอบครับไม่ได้ตอบ คนละคนกัน
ต้องบอกงี้ถ้าสรุปสำนวนนะ
ครับ
คุณทวีสอดส่องนะอันนี้
ครับ
ติดตามเรื่องเขากระโดงต่อเนื่องว่ายังไงครับ
ใช่ครับ คือประเด็นหลักๆเนี่ยที่หยิบมาแฉในครั้งนี้ก็คือว่าเขาไปเรียก
ครับ
เอกสารจากการรถไฟว่าทรัพย์สินของการรถไฟตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ตอนนั้นคุณทวีบอกว่าเป็นกรรมาธิการงบประมาณนะครับเมื่อปี65ปรากฏว่าการรถไฟเนี่ยเอามาให้ดู
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีที่เขากระโดงอยู่ในสารระบบฮะเขาก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างนี้มันไปเอื้อ รัฐมนตรีหรือใครหรือเปล่าที่อยู่ในที่ดินนั้นนะฮะตอนหลังรัฐมนตรีเขาก็มาชี้แจงครับ
ครับ ครับ
ว่า เป็นเพราะว่าที่ดินเนี่ยมีข้อพิพาทอยู่
ครับ
นะฮะก็เลยไม่ได้นำมารวมในสารบบ
นั่นแหละฮะต้องบอกว่านี่คือตัวอย่างเท่านั้นเองนะพี่กอบในตอนเนี้ยที่
ครับ
เกิดขึ้น
ครับ
ในสภาเป็นน้ำจิ้มนะฮะต้องบอกว่าน้ำจิ้ม
ครับ
ของจริงจะมาแน่ ทันทีที่เกิดเวทีปราศัยหรือดีเบต
ครับ
นะดีเบตนี่ท่านนายกจะไปไหมหรือส่งคุณพีรพันธ์
นี่แหละครับ น่าจะไม่ไปนะดูแล้ว
น่าจะไม่ไปนะ
ครับ
ท่านนายกกล้าหน่อยดิ
อืม
จะเป็นแคนดิเดตนายกแล้วไปดีเบตเลย
ครับ ครับ
นะเวทีดีเบตมาที่เวทีดีเบตของเนชั่นก็ได้
ครับ
จัดตั้งหลายเวที
ใช่ครับ
นะครับก็จะ แต่อาจจะส่งคุณวีรพันธ์อย่างที่บอกนะครับไปเวทีดีเบตแล้วก็ต้องบอกว่าเวทีที่
ครับ
พรรคการเมืองปราศัยเนี่ยนะทำไมผมต้องบอกว่าท่านนายกจะเป็นจำเลย
อืม
ทันทีคือมันง่ายไง
ครับ
ทุกคนเนี่ย โทษคนทำโทษคนที่อยู่มา8 ปีคนเบื่อไหม
เบื่อครับ
เบื่อเพราะฉะนั้นต่อว่าหรืออะไรอย่างไรเนี่ยคนจะฟังคนจะรู้สึกเฮ
อืม อืม ใช่ครับ
อะไรเงี้ยนะ ถ้า ท่านนายกไม่เปลี่ยนใจคือเดินหน้าต่อไปลงสนามเนี่ยก็ต้องทำใจนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับไปว่าท่านนายกบนเวที
ครับ อืม
ปราศัยเนี่ยถูกฟ้องได้
ครับอืม
ใช่ไหมเพราะในสภา
ใช่ครับเพราะว่า อยู่นอกสภาไม่มีเอกสิทธิ์นะฮะ
ในสภามีเอกสิทธิ์นะในมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง
ครับ
ท่านปราศัยท่านอภิปรายเสร็จถ้านายกไม่ชี้แจงนายกเอาไปฟ้องไม่ได้
ครับ
เพราะสภาเขาถือว่ามีทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
อืม
ในการอภิปรายและชี้แจง
ครับ
ถ้าไม่ชี้แจงเองก็ช่วยไม่ได้
ครับ
นะก็ท่านนายกเลยตอบทุกเม็ดเลยแต่เวลาอภิปรายเวลาปราศัยจริงเนี่ยนะจะมีเวลาไปไล่ตอบไหมล่ะ
ครับ มันตอบไม่ได้นะครับ
คนฟังก็คนละกลุ่มคนละเวทีนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับพลเอกประยุทธ์ด้วย
ครับ